พี่พี
นั่ง
ทำไมถึงแอบซ่อนได้ขนาดนั้น
เนียนนั่งแก๊ปมาจริงวะ
ก็ที่จริงอันนี้ยังไม่เคยบอกเขาเหมือนกันเขาเพิ่งรู้ตอนนี้พร้อมกันเลย
เออ เออ
คือ plan มาตั้งแต่ตอนที่ไปญี่ปุ่นด้วยกันแล้วครับผมแล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
คือก็คุยกับพี่เบลว่าโอเคพี่จะไปเซอร์ไพรส์นะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยบอกพี่เบลว่างั้นขอแบบให้ทีมงานรู้น้อยที่สุดละกันมีแค่พี่ตัวพี่เบลแล้วก็มีแบบพี่ๆแบบอีกประมาณสองสามคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่รู้เรื่องนี้แล้วก็คือเขาก็เก็บเรื่องนี้เป็นความลับเลยแล้วก็ไม่บอกกันมาจนถึงแบบวันน่าจะเป็นวัน run through แล้วก่อนคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับผมก็เลยเขาก็ต้องไปบอกทีมงานเพราะว่าเขาจะได้จัด sequence ให้พี่ขึ้นไปว่าช่วงเวลาไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนเพราะก็มีแบบพี่ๆทางทีมของทางทีม fan meet บิวกิ้นอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยส่งข่าวตลอดว่ามีแฟนคลับนะอยู่ที่ชั้น4ชั้น3อะไรเงี้ยตัวเพลงพี่ก็เลยจอดรถอีกห้างหนึ่งแล้วก็นั่ง Grab มา
นอกจากเค้กแล้วมีของขวัญอะไรให้อีกไหมคะ
ก็ที่จริงมีเป็นกระเป๋าครับผมให้ไปเป็นกระเป๋าเดินทางเงี้ยครับ
เขาบอกเดินทางดี
เหมือน ก็เป็นกระเป๋าเดินทางที่แบบ
แบรนด์ยังไงแบรนด์ยังไง
ก็เป็นกระเป๋าเดินทางแบรนด์หนึ่งที่แบบว่า X กับรถ
แต่หาซื้อยากนะ
หาซื้อยากก็
จริงๆเรา
เพราะว่าเราเป็นสายแบบหา item เด็ดๆมา
จริงเราตั้งเออ
อ๋อโทษครับ
ให้เขาไง
เออ
ก็ที่จริงมันจะมีอีกใบหนึ่งที่ตั้งใจจะให้เขาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่เหมือนออเดอร์โดน cancel ไป
ไม่ทันนะ
ใช่ก็เลยจองไว้แต่เดือน4อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วออเดอร์โดน cancel ไปแล้วก็ตัวอันนั้นน่ะหายากมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยได้ใบนี้มาแทนครับก็
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจหรือเปล่าไม่รู้ไง
เออ
ถูกใจไหม ถูกใจไหมคะ
ก็โอเค
อ่า
ก็ใช้ได้
คือพิเศษ